ย้ายครับ ย้ายไปหน้าใหม่ ไปแต่เราไปตัดเดินนั่นก่อน สัญญาณไม่แข็งเดียวครับในเนาะ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี เน็ตไม่ต้องตาม เอารถกรีดไปก่อนครับ เดี๋ยวเราบดตามไป แล้วก็แบ็คโฮ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยครับ ขึ้นควนขึ้นชันมากเลยนะ เรามาอยู่สายใหม่นะครับ สายเขื่อนท่างิ้ว ทางไปในเตา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ย้ายแบ็คโฮมาก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวหลบไปเอารถกรีด แล้วก็เอารถบด ซึ่งนี่ที่เรามาตัดไว้วันก่อนนะครับ ตัดไอ้แผ่นเดิน เดี๋ยวเราต้องซ่อม ชันลิบๆ เลยครับ ทางชันชิบหาย สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนิดเดียว เน็ตไม่ต้องพูด
ไม่รู้กัน
เอาแบ็คโฮมาแควกเดินนะครับ เอาแบ็คโฮมาแควกเดิน แควกไอ้ยางมะตอยนี่ไง ลงบนถนนไม่ดราม่าครับ เพราะว่าเขาทำเป็นไหม ลงบนถนนนั่นคือก็ทำเดินใหม่นะครับ แมคโครไม่ไกลปรือครับ ลงบนเดินไม่ไกลปรือได้ แต่มันแทรกเตอร์ไม่ไกลได้ แทรกเตอร์ เป็นแท็กมันกุม แต่ว่าแมคโครมันเป็นแท็กมันเบอร์ เราลงบนเดินได้ไม่ไกลปรือครับแมคโคร วันนี้เราอยู่กับเบอร์ 22 ครับ ฮิตาชิ ZF 120 130 ครับ 130 103 โรบ้ากันกันน้ำนัก เดี๋ยวเราไปเอารถกรีดนะครับ เราไปเอารถกรีดแล้วเลยนะ รถกรีดเสร็จกับรถบด ทีนี้ AIS มันไม่มาเอาเสาลูกกวนมาตั้งเสา ตัดเดินตัดได้ขึ้นได้แบบบายทีนี้ ตัดเดินขึ้นเสาตั้งเสาโทรศัพท์เอาเสาลูกกวนนี่ แต่ว่าทีนี้เขาใช้ไวไฟนะครับ โทรศัพท์เขาใช้ไวไฟ เขาใช้เน็ตฟรี ใช้ไวไฟ แต่มันเน็ตมือถือครับ เน็ตโทรศัพท์จบเลย ไอ้เน็ตโทรศัพท์กับซิมมือถือ สัญญาณตายเลยทีนี้ ไม่มีครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเอารถกรีดละ
ถึงพอระเบิดทำไม
บดไอ้นั่นเนี่ย เดี๋ยวก็เรือเดินถึงกัน นี่เรือกลางตาตายนี่แหละก็ตากว้านี้เดียว ถึงกันนี้เดียวเลยครับ ภาษานี้ยาวนะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้เลย ติดที่แดงอยู่ ยาวขึ้นรถไปนู่นเลย เรือ 6 เมตร ครับ เนี่ยมาลอกเตเราตัดไว้นี่ มาลอกเตเราตัดไว้วันก่อนเนี่ย นี่มาตัดไว้วันก่อนครับ นี่ครับระดับความชันนะ ผมตั้งระดับบนเดินเลย ชันแค่ไหนครับ ไม่ธรรมดาตรงนี้ รถเครื่องถ้ามาไม่ดี ไม่หนึ่งกับร่องครับ รถมากหนึ่ง ถ้ามาโดนร่อง แต่บ้านรถมาเกียร์ร่องครับ เกียร์หนึ่งตรงนี้ 10 ล้อรถน้ำเราใส่มาแต่ได้ดีว่าตัวยาว เตะกระบะมาถึงกันเลย ชันว่าเพื่อนเลย เตะกระบะมา กระบะก็จอดตรงร่องหินครับ เพราะว่าเบรกมือไม่อยู่ ใส่เกียร์อะไรกันก็ไม่อยู่ มันตดลงติด โอ้ ดินพังไปเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ช่วงฝนตกหนักกันเลย ตกหนักเดี๋ยวเนี่ยน้ำท่วมหนัก พังไปเลยตอนนี้ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ระมัดระวังกันด้วย ต้นอยู่นานแล้ว ต้นใหญ่เลื่อนลงกัน ตายเลย บอเลื่อนลงกัน โอ้ ใครไม้ที่อะไร เดี๋ยวแต่พลัดลงมานั่น เดินมั้งครับ แล้วก็แล้วตรงนี้ เนี่ย บุบเลยตรงนี้ <laughs> ช่วยเล่ๆ รถกันครับ ลูกหลานมาตามเดินนะครับ สาธุ เนี่ยเนาะ เราตัดเจียมถึงนั้นนี่ครับ เจียมถึงนั้นนี่ แต่กับวันนี้ไม่จะตัด นี่เดี๋ยวเรารีดตัดลงแล้วนี่ นี่ เป็นไกลไป ข้างหลังนี่มีน้ำตกนะ ข้างหลังนี่เป็นน้ำตกนะ นี่ เดี๋ยวต้องเข้าทางรถกระบะจอดนั้น นี่ถ้าป้าจุบป้าเลย <laughs> ป้าจุบ น้ำตกไปครับตามนี้ ยายครับยาย <laughs> ไปก็ไหนอยู่ครับ เอาคันเขียวขึ้นก่อน พาคันนี้ไปคันเดียว คันนู้นรถไปไว้ที่บริษัท ขึ้นเกียร์ 1 ขึ้นเกียร์ 1 โอเค เดี๋ยวผมขึ้นก่อนครับ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ
มันลอยเนี่ย